ผ้าไตรที่ใช้ในพิธีบวชพระใหม่มีหลายเนื้อผ้าให้เลือกนะคะ แต่ที่นิยมใช้กันทั่วไปก็จะเป็นผ้าโทเร และผ้ามิสลินนะคะ ผ้าโทเร เนื้อผ้าบาง เพราะมีส่วนผสมของโพลีเอสเตอร์ 65% และผ้าฝ้าย 35% ส่วนผ้ามิสลิน จะเป็นที่นิยมกันมาก ส่วนใหญ่จะซื้อไปใช้ในพิธีบวชพระใหม่กันนะคะ ลักษณะของผ้ามิสลิน เป็นเนื้อผ้าบางเบา ห่มสบาย ระบายอากาศได้ดี เวลาอากาศร้อนเนื้อผ้าจะเย็น เวลาอากาศเย็น จะเก็บความร้อนจากตัวไว้ได้ดี ห่มแล้วจะอุ่น